อ้าวเราตีข้าวอะโลตัวก็ไม่ให้เลย ไม่ให้ ไม่ให้หน่อยเหรอเอาไปกินที่รถอ่ะ
ลำไยก็ยังดี
เออลำไยก็เออก็ยังดี
หยกตั้งกระจายหยกอื่นมั้งเว้ยจะไปเอาพี่มัด
ไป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 
เดี๋ยวขอลำไย
เอาลำไยอาจารย์แถม
เอออยากสั่งแต่ไม่ได้ซื้อเลยแล้ว ลำไยลำไย
ไม่ใช่โลนึงโลสองร้อย ได้โลสองร้อยโลนึงเอาโลนึงอะไร
เอาส้มจะเอา
เอาส้มไม่เอาเปลือก
พ่อให้มาต้องพันเดียวนะพ่อ
คนบ้านเดียวกันเหรอ คนบ้านเดียวกันเรามาช่วยอุดหนุนถึงที่แล้ว
คนโคราชไปไปส่งเลตลอดเด้อ
เออ
อำเภอพลพิษอ่ะ ไปบ่อย
ไม่บ่อย
บ่อย
คุณบิน
ไปส่งขนมเลอ่ะ ตรงเล ขนมเล พลพิน
ค่ะขอบคุณมากนะคะ แถมแล้วนะคะหนูไปแบ่งกันกิน
โอ้นั่นอยู่ไหนหรอ อยู่ทางโน้นล่ะ ไปขอทางโน้นเลยครับ
ไปกินราดอ่ะ
ต้มโชกุนหรือเปล่าครับ
มันก็แห้ง
เอาเรียกเขาถึงนี่เลย
ไหนน้ำผึ้ง
ทานได้
ไม่ฉ่ำจู
เรียนทานรวด
เออไปไปไป ก็คือกายตาไม่มี
ใจเย็นๆในหัว
ไม่ลอยอ่ะ
นี่แป๊บเดียวหมดไปแล้วพัน